สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมในคลิปนี้นะคะ มารับชมให้กำลังใจทางช่องนู๋นิปุณณ์พาโชคพารวยนะคะ คลิปนี้นะคะก็จะพาเพื่อนๆมาจุดธูปแม่น้ำหนึ่งนะคะ ขอโชคลาภจากปู่อนันตนาคราชนะคะ ที่แอดได้บูชามานะคะ ในแนวทางหวยลาวพัฒนานะคะ ของวันที่สองเดือนแปด สองห้าหกสี่นะคะ งวดที่แล้วนะคะได้จุด ธูปแม่น้ำหนึ่งนะคะ เลขที่ได้ก็เก้าสามสี่นะคะ แต่ว่าชุดสี่ตัวออกสามห้าหกเก้านะคะ ออกสามห้าล่างนะคะ ของเราเก้าสามสี่นะคะ ผิดแค่แต้มเดียวนะคะสามสี่เนาะ แต่ว่าออกสามห้า มาลุ้นกันนะคะว่างวดนี้จะได้ตัวไหนนะคะ ชมเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดค่ะ เป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ เข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องได้ทำคลิปใหม่ต่อๆไปด้วยนะคะ
สวัสดีเพื่อนๆอีกรอบนะคะ แอดก็ได้จุดแล้วนะคะ เพื่อนๆจะตั้งจิตอธิษฐานขอพรปู่อนันตนาคราชนะคะ จุดธูปแม่น้ำหนึ่งนะคะ ขอพร ขอโชคขอลาภนะคะ แนวทางหวยลาวพัฒนานะคะ ของวันที่สองเดือนแปดสองห้าหกสี่นะคะ ขอสามตัวตรงๆค่ะ ขอให้เพื่อนๆนะคะ ที่เข้ามารับชมในคลิปนี้มีโชคมีลาภนะคะ เฮงๆรวยๆกันนะคะ ในช่วงโควิดเนาะ ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนค่ะ ขอพึ่งบุญบารมีปู่นะคะ เข้ามาแล้วก็ฝากด้วยนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่งนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องได้ทำคลิปใหม่ต่อๆไปด้วยค่ะ มาลุ้นกันนะคะว่างวดนี้จะได้ตัวไหนค่ะ งวดที่แล้วนะคะ เก้าสามสี่นะคะ ออกชุด สี่ตัว สามห้าหกเก้านะคะ สองตัวล่างชุดสี่ตัวก็สามห้านะคะ แต่ว่าของเราได้สามสี่นะคะ ผิดแต้มเดียวค่ะ งวดนี้ขอให้เข้าตรงๆนะคะ เพื่อนๆจ๋า ขอให้ทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชมในคลิปนี้ ร่ำๆรวยๆนะคะ เฮงๆปังๆกันทุกคนนะคะ เพื่อนๆจ๋า มาลุ้นไปพร้อมกันเลยจ้า อันนี้เด็กโทรมา เห็นเด็กโทรมา อันกำลังเฮ็ดคลิปอยู่กำลัง อันพออยู่ อันหวยลาวอยู่ หวยลาวอยู่พอ กำลังดูอยู่ เออ อันนี้ยังก็ อืม สามเจ็ด สามเจ็ดห้านั่นเลขเก่าของแม่น้ำหนึ่ง เพิ่นเลขแม่น้ำหนึ่ง แต่ว่าอีน้อยบอกเก้าหกเมื่อคืน มาดึงให้ มาดึงให้เบอร์โทรเก้าหก แต่ว่าทางนี้มันอ่าน อืม ของอ้ายเขียนให้ยายหนึ่ง บอกอีนะคะแม่บอกอีบอกอ้ายบอกเขียนเลขให้เขาให้อีเดียวบอกเขียนหนึ่งสี่ มันเขียนให้ยายก็มีเบอร์แต่เลขมันเขียนหนึ่ง หนึ่ง มันมันเขียนหนึ่งสี่มันมันวงกลมไว้เป็นว่า เออ บักฮามันเขียนให้ยายมัน หนึ่งสี่มันเขียนนะหนึ่งศูนย์กับหนึ่งสี่มันเขียนให้นะ บัดนี้บัดนี้มันมาเขียนให้ทีหลังอีกมันบอกว่าสามหาล่างมันว่า เออมันมันจักเลขอิหยังอยู่มันเขียนมันก็วงกลมไว้ มันก็หนึ่งสี่มันก็เลยว่า เออบักฮาแล้วบักฮาแล้วมันมาเขียนเลขเขา มันเลยเขียนเลขสามหามันก็วงกลมไว้ มันก็เลยบอกว่าสามหาล่าง สามหามันออกไปที่นี่มันว่า ตัวแรกมาแล้วค่ะเพื่อนๆน่าจะเป็นศูนย์นะคะ ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ คนที่เข้ามารับชมในคลิปนี้ขอให้ มีโชคมีลาภกันทุกคนนะคะ แล้วก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่งด้วยค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องนะคะ เพราะว่าบางทีแอดได้ลงคลิปให้นะคะ เพื่อนๆจ๋ามัน เวลาลงคลิปมันไม่แจ้งเตือนนะคะ กดไลค์ค่ะเพื่อนๆจ๋าเพื่อที่จะให้คนอื่นได้เห็นคลิปเนาะ กดไลค์กดแชร์นะคะ ตัวแรกศูนย์ค่ะ งวดที่แล้วสามสี่ออกสามห้านะคะเพื่อนๆจ๋า แอดเสียดายมากเลยค่ะ แต่ก็แนวทางที่แอดให้ไปนะคะ ก็เข้าชุด ชุดหกตัวนะคะเพื่อนๆจะ สี่สองนะคะ สี่สองล่างชุดหกตัวนะคะ ใครที่ยังไม่กด รับชมก็ไปให้กำลังใจย้อนหลังได้ค่ะ ตัวที่สองน่าจะเป็นหกนะคะ ตัวที่สามทำไมไม่เห็นคะเพื่อนๆจ๊ะ อย่าบอกนะมีแค่สองตัว ปู่ให้สองตัวหรือเปล่าคะเพื่อนๆ ตัวที่สามมาแล้วค่ะ ลุ้นตัวสุดท้ายกันค่ะเพื่อนๆ ศูนย์หกห้านะคะ ตัดเล่นนะคะเพื่อนๆจ๋าตัดเล่นสองตัวนะ ศูนย์หกหกศูนย์ ศูนย์ห้าห้าศูนย์นะคะ หกห้าห้าหกนะคะ สวยค่ะเพื่อนๆจ๋า เลขสวยเลยค่ะ ขอให้เพื่อนๆโชคดีกันทุกคนนะคะ เฮงๆรวยๆค่ะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องนะคะ ได้ทำคลิปใหม่ต่อๆไปด้วยค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ